สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่กับเพนนะคะในรายการตื่นเช้าเล่าหุ้นนะคะรายการที่จะมาวิเคราะห์ตลาดและก็หุ้นภาพรวมไปด้วยกันนะคะ สวัสดีพี่ทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามตลาดเซ็ตกันก่อนเลยนะคะ สำหรับเซตเมื่อวานนี้เนาะปิดเป็นแท่งสีเขียวเลยนะคะปิดบวกนะคะปิดที่บริเวณ 1,535 นะคะก็กลับมายืนที่บริเวณ 1,500 ได้แล้วเนาะเรียบร้อยนะคะสัปดาห์ที่แล้วนะคะสำหรับจุดนี้นะคะยังมีนัยสำคัญก็คือจุดที่เขาเคย มันมีแท่งเทียนที่เขาทดสอบนะคะหลายครั้งนะคะถ้าเราตี trend line ลงมาเนาะเราก็จะเห็นว่า มีความชันพอดีเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีนัยสำคัญ อีกจุดหนึ่งนะคะที่บริเวณ 1,538 นะคะซึ่งถ้าหากว่าผ่านได้นะคะก็มีแนวโน้ม ที่จะทำ high ที่สูงกว่าเขาต้องทำ high ตรงนี้ ทำ high ที่สูงกว่า high ตรงนี้นะคะ พอทำ high ปุ๊บเขาอาจจะมีการพักตัวไหมนะคะแล้วก็ไปต่อแบบนี้ถ้าเป็นไปตามแบบนี้นะคะก็จะถือว่ามีสัญญาณเริ่มที่จะ กลับตัวนะคะ แต่ตอนนี้เรียกว่าเป็นการ rebound ก่อนนะคะเป็นการ rebound ในระยะสั้นนะคะแต่ถ้ามีแรงซื้อกลับมามากพอนะคะทำ high ที่สูงกว่า high เดิมนะคะก็มีโอกาสนะคะดังนั้นแล้วช่วงนี้ก็มีหุ้นหลายตัวนะคะที่กลับมาตามตลาด เราก็ต้องมาติดตามทำการบ้านกันนะคะ เดี๋ยวถ้าหากว่าพี่ๆอยากจะให้เพนช่วยดูหุ้นตัวไหนนะคะก็สามารถที่จะ พิมพ์เข้ามาไว้ได้นะคะ พิมพ์เข้ามาไว้ก่อนได้เนาะ โอเคนะคะ มีพี่พิมพ์เข้ามาไทยคมใช่ไหมคะ PTG นะคะ โอเคเดี๋ยวเพนจะช่วยดูให้เนาะเดี๋ยวเรามาดูสำหรับเมื่อวานนี้นะคะมีหุ้นตัวไหนที่เขา วิ่งแรงบ้างนะคะเราก็สามารถที่จะเข้าไปที่ตัวธงชาติไทยนะคะ รอสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคเราเข้าไปที่ตัวธงชาติไทยแล้วนะคะเราก็จะเห็นว่ามีหุ้นตรงนี้เปอร์เซ็นต์เชงตรงนี้นะคะ เรากดเข้าไปดูนะคะตัวแรกแบบนี้ก็ไม่มีสภาพคล่องนะคะเราก็สามารถที่จะผ่านไปได้เลยนะคะ เรามาดูตัวนี้นะคะ GCAP เป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการที่เขาเด้งขึ้นตามเซตเหมือนกันนะคะหุ้นขึ้นตามเซตแล้วก็ส่วนแนวต้านของเขาเป็นโซนนี้ที่เคยเป็นแนวรับนะคะก็จะทำหน้าที่เป็นแนวต้านในโซนของตรงนี้นะคะถ้าหากว่า ผ่านอย่างน้อยนะคะก็ต้องมีการที่เปลี่ยนเป็นริบบิ้นสีฟ้าเปลี่ยนเป็นริบบิ้นสี แดงก่อนเนาะก็จะมีสัญญาณ เราก็ค่อยดูสัญญาณตัวต่อไปนะคะสบายเป็นยังไงบ้างนะคะสบายสมชื่อหรือเปล่านะคะ สำหรับสบายนะคะตรงนี้เหมือนเดิมนะคะเคยเป็นแนวรับนะคะในจุดนี้ก็จะกลายเป็นแนวต้านในโซน11 บาท ถ้าแบบนี้เขาจะเรียกว่า rebound ขึ้นมานะคะ ถ้าหากว่า rebound ตรงนี้ขึ้นมาเราก็ต้องมาดูว่าเขาจะกลับมาหรือผ่านได้ไหมนะคะต้านตรงนี้ยังถือว่าเป็นต้านที่หนาอยู่นะคะเป็นต้านที่ มีคนซื้อขายตรงนี้ถือว่าเยอะนะคะจะมีต้านเป็นนัยสำคัญนะคะ เดี๋ยวเพนช่วยดูพี่ ที่พิมพ์ชื่อหุ้นเข้ามาเนาะตัวแรกเป็นไทยคม ไทยคมสำหรับแนวรับตามตัว CD เลยนะคะเห็นไหมคะเขาจะบอกว่าโซนนี้ 10.9 นะคะเป็นโซนของแนวรับของไทยคมนะคะในโซนนี้และระยะสั้นตอนนี้เริ่มที่จะเปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงแล้วนะคะ สำหรับจุดที่เดี๋ยวเพนใส่ลายใหญ่เข้าไปเนาะ ถ้าหากว่าไทยคม ถ้าหากว่าไทยคมตรงนี้นะคะตอนนี้ราคาก็เริ่ม rebound ขึ้นแรงจนทำให้เปลี่ยนเป็นริบบิ้นแดงนะคะมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแนวโน้มแล้วนะคะแต่ถ้าจุดนี้เรายังไม่มีของนะคะตรงนี้ก็ถือว่า มันยังแอบห่างแนวรับก็คือริบบิ้นนะคะทุนของเราอาจจะเสียเปรียบหรือว่าเราอาจจะรอนะคะรอริบบิ้น การพักตัวจบใกล้ๆริบบิ้นแดงนะคะทุนของเราก็จะได้เปรียบกว่านะคะหรือว่าถ้าใครจะซื้อตามริบบิ้นเขียวเปลี่ยนเป็นแดงแบบนี้ก็ต้องบริหารไม้เนาะว่าเราจะซื้อไปกี่ไม้แบบนี้นะคะอันนี้ก็เริ่มที่จะมีสัญญาณกลับตัวตามสัญญาณโปรแกรมเลยนะคะ ตัวถัดมานะคะที่พี่ขอมาก็คือ PSG นะคะพี่ขอเข้ามาเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเบนจะช่วยดูให้เนาะ PTG นะคะขออภัยค่ะแล้วก็เป็น CBG นะคะPTG ก่อนนะคะ สำหรับตัว PTG นะคะตรงนี้เราเห็นชัดเจนเลยว่า ตรงนี้เขายังไม่มีอะไรนะคะไม่มีรายใหญ่เนาะยังมีคนติดดอยอยู่นะคะ ส่วนแนวต้านของเขา นะคะเขาก็ยังคง ตรงข้างบนเลยนะคะตรงนี้เคยเป็นแนวรับนะคะตรงนี้เคยเป็นการ sideway อยู่ในกรอบตรงนี้แล้วก็หลุดลงตรงนี้ก็จะกลายเป็นโซนบริเวณ12 บาทนะคะถึง14 บาทแบบนี้นะคะก็จะเป็นโซนของแนวต้านนะคะเพราะว่าเขาเคยเป็นแนวรับ sideway แต่ว่าหลุดลงตรงนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นแนวต้านนะคะส่วนรายใหญ่ยังไม่เข้ามาเลยนะคะมีแต่คนติดดอยนะคะถ้าเราดู time frame ใหญ่ time frame week ก็จะเห็นชัดเจนเลยว่ายังเป็น ริบบิ้นสีฟ้านะคะเป็นแนวโน้มยังขาลงอยู่นะคะ ดังนั้นแล้ว ก็ยังไม่มีสัญญาณนะไม่มีสัญญาณก็ต้อง follow ตามก่อนนะคะถ้าอยากจะซื้อเนาะตัวถัดมาเป็น CBG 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 เริ่มจากตามโปรแกรมเลยนะคะ เริ่มริบบิ้นเขียวเปลี่ยนเป็นแดงในวันช่วงวันแรกเลยนะคะ สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือคนติดดอยก็มีนะคะ แต่ว่าก็พยายามที่จะ ลดน้อยลงนะคะ ลดน้อยลงอย่างนี้นะคะ เปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ โอเค เนี่ยลดน้อยลงแบบนี้นะคะ ก็รายใหญ่เข้ามานิดหน่อยนะคะ แต่ยังไม่ถึง 25% นะคะ ถ้าตามโปรแกรมแล้วนะ เนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าเราซื้อตามโปรแกรมง่ายๆเลยริบบิ้นเขียวขออภัยค่ะริบบิ้นสีฟ้าเปลี่ยนเป็นแดงเป็นจุดซื้อเห็นไหมคะ ถ้าเราซื้อส่วนนี้ก็ทำกำไรได้ แต่ว่าครั้งนี้ เราก็ต้องมาดูนะคะว่าถ้าเกิดสัญญาณแล้ว เราก็หน้าที่ของเราก็คือวางแผนนะคะ วางแผนว่าเราจะซื้อเพราะสัญญาณอะไร แล้วก็ stop loss อยู่จุดไหน จุดทำกำไรตรงไหนนะคะ ส่วนแนวต้านก็ขึ้นมาข้างบนนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็น บริเวณที่ เป็นแนวต้านเนาะ 99 บาทขึ้นไปแบบนี้นะคะ ไปกันต่อเลยสำหรับหุ้นคามาร์กแล้วก็หุ้น SICT นะคะ SICT ก่อน สำหรับ SICT นะคะสำหรับหุ้นตัวนี้หนึ่งนะคะพี่ๆนิสัยหุ้นเขาเนาะว่าพี่รับได้ไหมนะเวลาเขาขึ้นเขาขึ้นแรงมากแต่เวลาเขาลงเนี่ยเขาก็ลงแรงเหมือนกันนะคะขึ้น บันไดลงลิฟต์เลยนะคะสำหรับตัวนี้ <laughs> ต้องระวังเรื่องของนิสัยนะคะ ถ้าพี่รับได้ก็โอเคถ้ารับไม่ได้ก็ต้องพิจารณาดูนะคะสำหรับเทรนนะคะเทรนเขาเป็นแนวโน้มขาขึ้นชัดเจนนะคะแต่นิสัยเขาพี่รับได้ไหมนะคะ เขาไม่ได้ทำครั้งเดียวนะเขาทำ มาตลอดนะคะ ถ้าเราตี trend line แบบนี้นะคะก็ยังเป็น แนวโน้มขาขึ้นชัดเจนนะคะส่วนรายใหญ่นะคะมีเข้ามา ตอนนี้ก็เริ่มริบบิ้นแดง ถ้าหุ้นแบบนี้เราเล่นเราจะเหมาะกับการเล่นสั้นมากกว่านะคะเวลาเขาขึ้นไปแล้วหางริบบิ้นแดงเราก็จะหาจังหวะขายก่อนที่เขาจะเทขายแบบนี้นะคะต้องจับจังหวะดีๆนะคะเพราะว่านิสัยหุ้นตัวนี้ผันผวนนิดนึงนะคะ ไปกันต่อสำหรับหุ้นคามา นะคะ คามาเป็นไงบ้างนะคะ คามานะคะตอนนี้เขาก็ ขึ้นมาเยอะเนาะเป็นตัวที่หุ้นตัวนี้ขึ้นมาเยอะนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพนก็เคยวิเคราะห์ไปนะคะสำหรับนิสัยเขาก็จะเป็นการไซด์เวย์ ตรงนี้คือ ตรงนี้นะ ในจุดนี้เคย false break นะคะแต่พอเบรกปุ๊บเขาก็วิ่งขึ้นไปเลย ตรงนี้ก็เริ่ม sideway แล้วก็มีการ breakout ตอนนี้เริ่มพักตัวลงมาใกล้ ตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับนะคะ ตรงนี้ราคาปิดอยู่ที่บริเวณแนวรับพอดีเลยนะคะ ต้องรอว่าสัญญาณ confirm เราอาจจะรอสัญญาณ confirm ไหมแท่งเขียวแบบนี้นะคะ วันนี้ก็มาติดตามกันดูนะอย่างใกล้ชิด แล้วก็ ส่วนแนวรับก็จะอยู่ที่ 12.3 นะคะ ตาม CD เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ แต่ว่าหุ้นตัวนี้ก็จะเหมาะกับการเล่นสั้นมากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าหุ้นขึ้นมาเยอะนะคะ position สูงแล้วนะคะ ก็จะเหมาะกับการเล่นสั้นมากกว่าที่จะ run trend นะคะ แต่ถ้าใครมีอยู่ทุนต่ำๆก็สบายใจได้นะคะ ก็ run ตามริบบิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเพนช่วยดูคอมเมนต์นิดนึง โอเค ไม่มีแล้วเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการวิเคราะห์หุ้นและก็ตลาดก็เริ่มที่จะ rebound ขึ้นมาแล้วเนาะ ก็มาติดตามกันดูนะคะเผื่อ หุ้นเวลาเซ็ตกลับตัวแล้วเราจะได้ทันนะคะ ขึ้นรถทันเนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เพนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ